ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับทีมงานตาณฑวะในรายการคุยเรื่องดาวเล่าเรื่องดวง วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหลังบ้านโหรตอนนี้เป็นตอนที่ 8 นะคะ หลังบ้านโหรก็จะเป็นการทำงานหลังบ้านของนักพยากรณ์เมื่อเราต้องตอบคำถามในเรื่องต่างๆ ว่าจะต้องพิจารณาเรื่องใดกันบ้าง ในตอนนี้จะมาดูการทำงานหลังบ้านของนักพยากรณ์เมื่อมีคำถามว่าดวงนี้เจ้าชู้หรือเปล่า หากคลิปคุยเรื่องดาวเล่าเรื่องดวงของเรามีข้อผิดพลาดประการใด ทีมงานต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ และถ้าคลิปของเรามีประโยชน์ต่อท่านผู้ชม ทีมงานขอถวายผลอันเป็นบุญกุศลนั้นแด่ครูบาอาจารย์ทุกท่านค่ะ เมื่อเรามีคำถามว่าดวงนี้เจ้าชู้หรือไม่นะคะ ในฐานะนักพยากรณ์ก็ต้องพิจารณาด้วยความรู้โหราศาสตร์ที่เล่าเรียนมา ว่าเราดูดวงจากกำเนิดของบุคคลแล้ว มีเรื่องใดที่บ่งบอกว่าบุคคลนี้มีความเจ้าชู้หรือไม่ เรามักพบได้บ่อยๆในดวงชะตาที่มีดาวภพปัตตนิหลายดวง ถ้านักพยากรณ์ลองทายจำนวนคู่ชีวิต หรือแฟนที่เป็นตัวเป็นตนไปตามลักษณะ และจำนวนของดาวที่ปรากฏในช่องปัตตนิ ก็จะพบว่ามีความถูกต้องแม่นยำดีเลยค่ะ เช่นถ้าภพปัตตนิเป็นจันทร์นะคะ มีจันทร์กับอังคาร แล้วเจ้าตัวเขาเป็นดาวศุกร์เราก็ทำนายไปเลยว่าเขามีคู่ครองสองคนนะคะ คนหนึ่งนั้นเป็นจันทร์มีความละเอียด คิดเล็กคิดน้อย เมื่อเล็งกับเจ้าชะตาแล้วเป็น26 จึงมักหลอกลวงเจ้าชะตาอยู่เสมอ ส่วนอีกคนหนึ่งนั้นเป็นอังคารนะคะ มีความเป็นช่างหรือเป็นคนที่มีฝีมือทักษะ พอเล็งกับเจ้าชะตาแล้วเป็น36 ส่งผลให้เข้ากันได้ดี เพราะว่าเป็นคู่มิตร เป็นที่รักที่ไว้วางใจซึ่งกันและกัน ทายไปแบบนี้นะคะ แม่นยำไม่ค่อยผิดค่ะ แต่การมีคู่หลายคนนั้นยังไม่เข้าลักษณะการเป็นคนเจ้าชู้นะคะ ความเจ้าชู้นั้นเป็นลักษณะของบุคคล ที่ชอบสร้างความสัมพันธ์ที่สนิทสนมเกินกว่าการมิตรเป็นมิตรสหายกัน และมีความสัมพันธ์เช่นนี้กับบุคคลหลายๆคนในเวลาเดียวกัน ก็คือเป็นคนที่มีแฟนหลายคนพร้อมๆกัน หรือบางคนถึงจะไม่มีแฟนเป็นตัวเป็นตน แต่ก็เป็นคนที่มีความพยายาม ที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่หลากหลาย โดยไม่ตกลงปลงใจไปทางใดทางหนึ่งนั่นเองค่ะ ในหมู่ผู้คนที่เรารู้จักนะคะ จะมีทั้งคนเจ้าชู้และคนที่มีเสน่ห์น่าสนใจ เป็นที่ดึงดูดใจให้คนเข้ามาทำความรู้จัก คนที่มีเสน่ห์ทุกคนก็ไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้ไปเสียทั้งหมดนะคะ ดวงดาวที่บ่งบอกถึงความมีเสน่ห์ก็คือดาวสายหวานนะคะ เช่น จันทร์พุธศุกร์เพราะว่าสวยหล่อพูดจาดี อ่อนหวานไพเราะน่ารักใคร่เป็นคนที่มีความนุ่มนวลอ่อนโยน อารมณ์เย็นและเป็นคนโรแมนติกค่ะ ส่วนดาวที่บ่งบอกถึงความต้องการที่ยับยั้งชั่งใจลำบาก และมีความกล้าหาญที่จะแสดงออกถึงอารมณ์ความรู้สึก คืออังคารและราหู และดาวที่ส่งผลให้คนอื่นเข้ามาสนใจเพราะรูปลักษณะก็จะมีดาวอาทิตย์ ซึ่งมีความงามสง่า มีสไตล์ และดาวเสาร์และมฤตยูนะคะ เพราะว่ามีความเคร่งขรึม ดูสุขุมน่าค้นหา สิ่งเหล่านี้จะส่งผลให้เจ้าชะตามีความเท่ มาดดี มีท่วงท่า กิริยาบทบาทที่น่าประทับใจ และต่อมาคือคนที่ออกอาการเจ้าชู้ก็จะต้องมีองค์ประกอบหลายประการที่กล่าวมาก็คือ นอกจากจะมีเสน่ห์ดึงดูดใจเป็นประการแรกแล้ว จะต้องกล้าแสดงออกถึงความต้องการความปรารถนา เช่น กล้าพูด กล้าหยอกเย้า กล้าเข้าไปสร้างความสัมพันธ์ และจะต้องมีความตั้งใจ ที่จะสร้างหลายๆความสัมพันธ์และรักษามันไว้ ไม่ว่าความสัมพันธ์นั้นจะจริงหรือลวงก็ทำได้ ในการดูเรื่องอารมณ์และความรู้สึกของบุคคลนะคะ ในทางโหราศาสตร์เราสามารถดูพื้นฐานได้จากดาวที่ลัคนา หรือดาวที่ส่งผลถึงลัคนามากที่สุด เป็นตัวแทนของอุปนิสัยและอัตตาที่แท้จริงของเจ้าชะตา แต่ละดาวก็มีคติในเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่ไม่เหมือนกันนะคะ เรามาดูดวงแรกคือดาวอาทิตย์นะคะ ดาวอาทิตย์จะส่งผลให้เจ้าชะตามีบุคลิกดี สง่างาม มีสง่าราศีมีเสน่ห์ ดึงดูดเพศตรงข้าม เป็นคนสุภาพ เทคแคร์เก่ง ชอบอาสาช่วยเหลือ ชอบเข้าสังคม เมื่อเราดูภายนอกแล้วอาทิตย์จึงดูเหมือนเป็นคนเจ้าชู้ค่ะ ต่อมาเราดูดาวจันทร์นะคะ ดาวจันทร์นี่มีบุคลิกน่ารัก เป็นที่รักของทุกคนนะคะ มนุษยสัมพันธ์ดี เจอใครก็ทักได้คุยได้ คุยเก่งคุยได้ทุกเรื่อง ปรับตัวเข้ากับคนได้ทุกคนเลย แต่จริงๆแล้วจันทร์เขาจะชอบคนพูดหวาน พูดจาไพเราะยิ่งดี ชอบคนชมนะคะ ใครชมว่าสวยว่าเก่งก็ใจอ่อนเลย แล้วจันทร์เป็นคนอ่อนไหวง่าย เมื่ออยู่ใกล้ใครก็มีแนวโน้มว่าจะรักคนนั้น ต่อมาอังคารนะคะ คนที่มีดาวอังคารถึงลัคนา ก็จะชอบคนสวยคนหล่อนะคะ อังคารมีจุดที่น่าสนใจก็คือ เป็นคนโหยหาความรัก ขาดความอบอุ่น แล้วก็มักจะใช้แรงจูงใจนำหน้า มีเรื่องเซ็กส์เป็นเรื่องสำคัญของดาวอังคาร ความสัมพันธ์ของคนที่เป็นดาวอังคารมักจะไม่ยืนยาว เพราะว่าความไม่รู้จักพอนั่นเองค่ะ ต่อมาคือดาวพุธนะคะ เจรจาอ่อนหวานทายพุธ ดาวพุธจะชอบคนที่ดูดีนะคะ ดูมีสง่าราศี ชอบคนรูปร่างดี มักจะเลือกรักคนที่ดูเหมาะสมแล้วก็ส่งเสริมกัน ชอบให้คนรักแต่งตัวดีๆนะคะ แต่งตัวสวยๆหล่อๆ ดาวพุธนี้ถ้าถึงลัคนาส่งผลให้เป็นคนรักครอบครัว เป็นคนที่เสียสละเพื่อครอบครัวนะคะ อยากให้ครอบครัวมีความสุขนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ดาวพฤหัส คนที่พฤหัสถึงลัคนา เป็นคนช่างเลือกนะคะ เพราะว่าอะไรหลักการเขาเยอะค่ะ ต้องเลือกให้มันดีที่สุด เลือกเฟ้นอยู่นั่นแหละทำให้คนที่เป็นดาวพฤหัสนะคะ ตอนอายุน้อยๆเนี่ยเป็นหนุ่มเป็นสาว ก็จะเจ้าชู้ เพราะว่าอะไรต้องคบไว้เผื่อเลือกสำหรับฉันแล้วต้องเลือกคนที่ดีที่สุดถูกหลักการมากที่สุด แล้วก่อนจะคบกับใคร ก็จะต้องคบหาดูใจกันก่อนนะคะพฤหัสเนี่ยมักจะรักชอบคนที่มีความรู้มากกว่านะคะ ชอบคนเก่ง ใครไม่เก่งก็ไม่เอาอ่ะ คบแล้วมันไม่เป็นสง่าราศีกับเรา หรือไม่งั้นนะคะ ก็เลือกคนที่ยอมอยู่ในโอวาทของตัวเองไปเลยก็มี ต่อมาดูดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์นี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความโรแมนติก คนที่เป็นดาวศุกร์เนี่ยเอาอกเอาใจคนเก่งค่ะ มักจะรู้ถึงอารมณ์ความรู้สึกของคนอื่นเป็นอย่างดี ยั่วยวนเก่งยั่วอารมณ์คนได้ เพราะว่ารู้ทันอารมณ์คนอื่น เป็นคนเจ้าความคิดเจ้าแผนการด้วย ลูกล่อลูกชนเยอะ แต่คนที่เป็นดาวศุกร์จริงๆเนี่ยเขาจะชอบคนที่เขาบีบบังคับได้ หรือคนที่สามารถมาบังคับตัวเขาได้ คนที่เป็นดาวศุกร์นะคะ ถ้ารักใครแล้วยอมทุกอย่าง ตำราโบราณกล่าวว่า ดาวศุกร์นี้ถ้ารักใครแล้ว แม้แต่เปลี่ยนตัวเองก็ยังทำได้ ถ้าศุกร์แรงๆนะคะ เก็บของกินดีๆไว้ให้คนรัก แต่ตัวเองยอมกินของบูดของเสียเลยก็มี ต่อมาดาวเสาร์นะคะ เสาร์นี่เป็นคนแข็งๆ จีบใครก็ไม่เป็น เข้าพระเข้านางไม่เก่งก็คือเวลาไปจีบสาวนี่ไม่รู้จะเอามือไปที่ไหน ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร คนที่เป็นดาวเสาร์ถ้ารักใครชอบใครก็มักจะเอาชนะ ใช้กำลังบังคับนะคะ เป็นพวกที่ได้มาก่อนแล้วค่อยมาคุยกัน ตำราสมัยก่อนเขาว่าไปฉุดมาก่อนแล้วค่อยไปขอขมาทีหลัง สมัยนี้คงทำไม่ได้แล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นการแสดงการบังคับด้วยวิธีอื่นๆแทน คนที่เป็นดาวเสาร์ก็เลยถือคติว่าอยู่กันไปก่อนเดี๋ยวก็ใจอ่อนไปเองนะคะ ต่อมาพระราหูนะคะ คนที่ราหูถึงลัคนา มักจะมีความรักประเภทรักแรกพบ เจอปุ๊บก็รักปั๊บนะคะ บอกรักไปเลยไม่ต้องคิดนาน รักใครชอบใครเข้าไปจีบทันที ถ้ารักกันแล้วนะคะ ปุ๊บปั๊บแต่งงานกันไปเลย เพราะว่าอะไร คนที่เป็นราหูนะคะ ถ้าไปถามดูใครก็ตามที่เป็นราหู ถ้าจีบใครนานไม่ค่อยได้อะค่ะ มักจะถูกคนอื่นมาแย่งไป มาแย่งแฟนไป คนที่ราหูจะมีลักษณะเช่นนี้ ดังนั้นเมื่อรักใครชอบใครแล้วรีบตกลงปลงใจแต่งงานกันโดยเร็วจะยิ่งดีค่ะ ต่อมาพระเกศนะคะ พระเกศนี่ใครมีพระเกศถึงลัคนา จะมีความเยาว์วัยสดใสนะคะทำตัวเป็นเด็กเป็นผู้น้อยอยู่เสมอ คนที่เป็นดาวเกตจะรักใครก็ตามที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือข้อสังเกตนะคะคนที่เป็นดาวเกตเนี่ยถ้าได้คู่ถ้าไม่ใช่พฤหัสเกตหรือมฤตยูนะคะมักจะคบใครไม่ได้นานอยู่ด้วยกันไม่ค่อยรอดนะคะเพราะอะไรเพราะว่าพระเกตนี่เขามีความคิดแปลกๆแหวกแนวค่ะต้องเป็นกลุ่มดาวพิเศษที่มีความเข้าใจกันถึงจะอยู่ด้วยกันได้แล้วก็ดวงสุดท้ายนะคะมฤตยูถึงลัคนาก็จะเป็นคนที่มีคนเข้ามารักมาชอบเยอะนะคะเพราะอะไรเพราะว่าเป็นคนที่นิ่งๆวางมาดดีนะคะดูลึกลับน่าค้นหามฤตยูเป็นคนรักเดียวใจเดียวนะคะมักจะมีคู่ที่อายุห่างกันหลายๆปีหรือเป็นคนที่แปลกๆเหมือนกันถึงจะเข้าใจกันนะคะมักจะได้คู่เป็นดาวเกตหรือมฤตยูถึงจะอยู่กันรอดค่ะพอเราได้ดูทัศนคติในเรื่องความรักและความสัมพันธ์ของดาวที่ลัคนาแต่ละดวงไปแล้วนะคะเราก็จะเห็นได้ว่ามีดาวที่ไม่สนใจเรื่องเจ้าชู้ไม่ชอบมากรักหลายใจก็คือดวงแรกคืออาทิตย์นะคะอาทิตย์เนี่ยดูภายนอกเหมือนเจ้าชู้แต่จริงๆแล้วไม่ใช่คนเจ้าชู้ดาวพุธนะคะเพราะว่าดาวพุธนั้นรักครอบครัวดาวพฤหัสนะคะจะเจ้าชู้เฉพาะช่วงเลือกคู่นะคะหลังจากเลือกคู่ได้แล้วยึดถือคุณธรรมเป็นหลักจึงไม่มีความเจ้าชู้ต่อมาพระเสาร์นะคะเสาร์นั้นไม่เจ้าชู้เพราะว่าจีบใครไม่ค่อยเป็นแล้วก็เกตนะคะเกตไม่ค่อยเจ้าชู้เพราะอยู่กับใครไม่ค่อยได้ต้องเป็นคนที่เข้าใจกันประเภทเดียวกันถึงจะอยู่กันได้ยืดนะคะส่วนมฤตยูนั้นไม่เจ้าชู้เพราะว่านิสัยส่วนตัวเป็นคนรักเดียวใจเดียวนั่นเองค่ะเราก็นับไปได้ถึง6ดาวเลยนะคะที่ไม่เจ้าชู้ทำให้เหลือดาวในกลุ่มที่ออกแนวเจ้าชู้ได้อีกแค่4ดาวก็คือดาวประเภทที่มีพลังความต้องการสูง2ดาวคืออังคารกับราหูนะคะและดาวศุกร์เป็นเจ้าแห่งกิเลสและความปรารถนาจึงส่งผลให้มีความรักและมีความปรารถนาอยู่ชอบในเรื่องความเสน่หาและดาวสุดท้ายก็คือดาวจันทร์นะคะดาวจันทร์นั้นอ่อนไหวง่ายอยู่ใกล้ใครก็รักคนนั้นสี่ดาวนี้ถ้าได้คู่กันในดวงกำเนิดแล้วมาโยกถึงลัคนาจะส่งผลให้เจ้าชะตามีเสน่ห์น่ารักใคร่หรือบางคู่ส่งผลเป็นความเจ้าชู้เราจะไปดูรายละเอียดกันต่อในคลิปหลังบ้านโหรตอนต่อไปค่ะทีมงานก็ขอจบเรื่องการพิจารณาดวงเรื่องความเจ้าชู้ในตอนที่1ไว้เพียงเท่านี้นะคะหวังว่าคลิปความรู้หลังบ้านโหรในตาลทวิตซีรีส์ของเราจะเป็นประโยชน์กับแฟนรายการไม่มากก็น้อยหากมีข้อผิดพลาดประการใดทีมงานต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้นะคะสุดท้ายนี้ทีมงานขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมและขอกราบบูชาคุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทความรู้ผู้ให้แสงสว่างแห่งปัญญาผู้เปิดทางให้กับลูกศิษย์ลูกหาได้ศึกษาวิชาโหราศาสตร์ที่สามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อผู้คน สืบเนื่องจากอดีตมาจนถึงปัจจุบัน หากการเผยแพร่คลิปนี้ก่อเกิดประโยชน์ใดๆ ทีมงานขอถวายผลอันเป็นบุญกุศลนั้นแด่ครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกคนเทอญ
ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ